ทันข่าวชาวใต้ข่าวเล็กนะครับมาเล่กันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองมอบนโยบายและก็แนวทางการปฏิบัติแก่ข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นที่อำเภอกะเปอร์ในโอกาสมารับตำแหน่งไหมครับ โดยที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอกะเปอร์นายสักการะกบินหลักการผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับพร้อมด้วยคณะนะครับลงพื้นที่มอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการแก่หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นอำเภอเมืองกะเปอร์ในโอกาสมารับตำแหน่งใหม่พร้อมด้วยนายราชันมีน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองวาทีร้อยตรีกิติภพรอดดอนปลัดจังหวัดระนองนายประยัดโฉภกาหัวหน้าสำนักงานจังหวัดระนองนะครับจากจังหวัดระนองนายวุฒิชัยบุตรีนายอำเภอกะเปอร์และผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นให้การต้อนรับครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดระนองค่ะท่านก็บอกว่าตนเองเนี่ยพร้อมจะทำงานทุ่มเทอย่างเต็มความสามารถค่ะรวมกับส่วนราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็ภาคเอกชนเพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่และก็การขับเคลื่อนนโยบายหรือว่าโครงการต่างๆของรัฐบาลมาสู่การปฏิบัติจึงขอให้ถูกส่วนราชการค่ะแน่นประสานบูรณาการการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสร้างความเข้าใจสร้างการมีส่วนรวมของประชาชนในพื้นที่เพื่อจะขับเคลื่อนนโยบายแล้วก็โครงการต่างๆให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ครับอำเภอกะเปอร์นะครับแบ่งเขตการปกครองเป็น5ตำบล34หมู่บ้านคำว่ากะเปอร์นี่เราสงสัยเมื่อเลยแปลว่าอะไรนะครับนะเป็นคำผสมคำสองคำนะครับคือกระไม่มีความหมายครับส่วนคำว่าเปอร์นะเป็นชื่อคนครับซึ่งเป็นยิ่งไม้ชาวมาลายูผู้ซึ่งอพยพมาตั้งถิ่นฐานณบริเวณที่ตั้งตำบลกะเปอร์ในปัจจุบันนะครับเป็นคนแรกเลย
แปลว่าอะไรค่ะ อืม
ซึ่งชาวบ้านจึงตั้งชื่ออำเภอกะเปอร์ส่วนข้ออีกข้อสันนิษฐานนะครับก็มาจากคำว่ากราเบอร์กราเปอร์นะกราเปอร์นะกรอานี่แหละครับแปลว่าคลองเปอร์
อืม ค่ะ
แล้วก็กลอนนะครับนะจึงกลอนมาเป็นคำว่ากะเปอร์ในปัจจุบันนะ
อ๋อมีซ่องคอสันนิษฐานนะคะ
อัน ครับผู้หญิงเชื้อเปอร์มาโยคนแรกๆเลยก็เลยเรียกอำเภอกะเปอร์ด้วยว่ากราเปอร์ที่แปลว่าคลองนะ
อ่า อาจจะเป็นกราเปอร์ ซึ่งก็พอเรียงนี่ก็เพี้ยนมาเป็นกราเปอร์
กะเปอร์นะครับนะ
นะคะ